เล่นแล้วแบบสนุก
ท้าทาย
มันมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะ
มันเล่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อ
บอลไทยกับบอลต่างชาติครับบอลไทยก็
ต่างกันมาก
คือพื้นฐานของนักฟุตบอลยังต่างกันเยอะ
ต่างกันตรงที่โอกาสมากกว่าครับ
โค้ชก็ไม่ได้คุณภาพ นักกีฬาก็ไม่ได้คุณภาพ
ที่คิดว่าบอลไทยไปบอลโลกก็คงนานพอสมควรครับ
อีกนานครับ
น่าจะนานอยู่ครับ
ไปไม่ได้แน่นอนผมฟันธงเลย
ทีมชาติไทยสู้ๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ
ผมซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับผม
และผมเปอร์สุวิทย์กรมอมรนันท์ครับผม
ครับผมที่นี่รายการหนึ่งวันเดียวกันครับรายการที่พาคุณสัมผัสเรื่องราวที่คุณเคยเห็นในมุมที่คุณไม่เคยเห็นครับผม
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะทำไมไอ้กีฬาลูกบอลกลมๆครับ
ครับ
มันสามารถทำให้คนหลายๆ คนคลั่งไคล้มันอย่างมากนะฮะอย่างพวกฟุตบอลเนอะ
ฮิตมากฮิตมาก
ฮิตมากฮิตถึงขนาดไหนครับ
อ่ะก็ง่ายๆครับชายไทยทุกคนเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าถ้ามีพื้นที่โล่งๆมีเพื่อนกันอยู่เยอะๆรับรองตั้งทีมเตะฟุตบอลกันแน่นอน
โอ้โหบางทีเอากระดาษนี่มาขยำขยำขยำทำเป็นลูกบอลยังเตะกันเล่นกัน
ขนาดคนเล่นฟุตบอลเยอะขนาดนี้ทำไมวงการฟุตบอลของเราถึงดูซบเซาและเงียบเหงาเมื่อเทียบกับต่างชาติ
นั่นน่ะสิครับวันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมเกาะติดขอบสนามของฟุตบอลไทยให้หายสงสัยกันเลยครับว่าเพราะอะไรทำไมและจะทำยังไงมันถึงจะดีขึ้นได้ครับผม
ผมและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับคือคุณบุรณิตรัตนวิเชียรนะครับหรือรู้จักกันอีกนามหนึ่งว่าบอบูนั่นเองครับผม
คอลัมนิสต์ฝีปากกล้าและทำให้วงการฟุตบอลเมืองไทยของเราดูมีสีสันกันมากเลยนะฮะ
และไปพบกับทีมฟุตบอลเยาวชนนะครับซึ่งอยู่ในโครงการของ Center of Excellence นะครับซึ่งเป็นโครงการที่เฟ้นหานักเตะหน้าใหม่ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับผม
รวมไปถึงวันนี้ครับเรายังจะพูดคุยกับอดีตนักเตะทีมชาติไทยซึ่งตอนนี้เป็นโค้ชแล้ว
ใช่ครับ
พี่ชัยคงศรีครับจำกันได้ไหมวันนี้เราได้พูดคุยกันทั้งหมดในรายการหนึ่งวันเดียวกันครับผม
เราได้เตะบอลด้วยใช่ไหม
เตะด้วยไหวเหรอ
ไหว
วันนี้ขอให้ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่นทุ่มเทสุดท้ายต้องสามัคคีกัน เพื่อชัยชนะของเรา ดีมากครับ กดบอลลงกลางมือขอกไปที่บอลแล้วเต็มที เฮ้ยมึงห่วยเองอ่ะ
เห็นเขาซ้อมแล้วอยากลงไปซ้อมบ้างนะครับเห็นวันนี้พี่ซันนี่บอกว่าจะโชว์ลีลาสักหน่อย
ครับผม เอาเลยฟิตฟิต
ก็เลยจะขอดูหน่อยนะครับไป
ใช่ ใช่
ลุยเลยฮะ
วอลเล่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฟุตบอลดิ
อ๋อ
อย่าไปเตะคว่ำให้เตะเวลายิงมือกลางมือแล้วให้งมงมย่อเข่านิดนึงพอโดนแล้วโซโล่นะบอลส่งไป ทีนึง เออเบาไปนิดนึง ไป ตายถูก อ่าตามหน่อย อ่าจะได้
ในฐานะที่ตอนนี้อาอาจารย์เป็นโค้ชดูแลอยู่โครงการศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติเนี่ยครับ
ในโครงการเนี่ย
ให้อาจารย์เล่าถึงโครงการนี้ให้ฟังสักหน่อยละกันครับ
มันเป็นยังไงครับผม
ก็โครงการนี้เป็นโครงการ Center of Excellence นะครับความสู่ความเป็นเลิศในด้านของเชิงฟุตบอลสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับนายกวรวีมะกุดีท่านก็
ครับ
ตั้งทีมงานมาคัดเลือกเด็ก ทั่วประเทศนะครับที่มีใจรักฟุตบอลชอบฟุตบอลอายุ สิบสอง ถึง สิบสี่ ก็เอามาอยู่รวมกันเขาจะนอนอยู่ห้องเดียวกันเรียนก็เรียนห้องเดียวกัน
อ๋อ
ไม่แยกห้องตอนนี้ก็สองปีแล้วครับ
ครับนี่เป้าหมายคืออะไรเป้าหมายคือให้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติใช่ไหมครับผม
คือทีมชาติครับ ครับในอนาคตภายในอีกสิบปี
งั้นเริ่มตั้งแต่ตอนคัดเลือกมาก่อนครับอาจารย์มีวิธีการคัดเลือกยังไงครับ
ก็ก็จะมี ผู้ฝึกสอนเดินทางไปคัด
ครับผม
นะครับทางใต้ทางอีสานทางตะวันออกทางอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ครับ
ทางเหนือแล้วก็คัดมาห้าสิบคนหกสิบคนมารวมไว้ที่ศูนย์นะครับ
เรียกว่าเห็นแววตั้งแต่เด็ก
อืมอ๋อ
อ่าครับเห็นแววคัดว่าคนนี้
เอาแบบคนนี้แบบโดดเด่นลงเลย
เดาะบอลเก่งคนนี้
ครับผม
เลี้ยงบอลดีคนนี้ยิงประตูเป็นพอมีแวว
ครับ
ครับพอยแวว
บ้างแต่ยังไม่เก่ง
อืม
มีทักษะฟุตบอลเราก็จะมาเสริมสร้างกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับผมแล้วเริ่มเล่นฟุตบอลกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ผมเริ่มเล่นตั้งแต่แปดขวบครับ
แปดขวบเลยฮะ
สิบขวบครับ
เออ
ผมเล่นแต่เก้าขวบครับ
ทำทำไมถึงเลือกเล่นฟุตบอลนะฮะ
ก็เห็นพวกพี่ๆเล่นกันก็เลยเล่นตามครับ
ผมดูในทีวีครับ ผมเลยอยากเล่นบอล
อืม
พ่อชอบครับก็เลยอยากให้ลูกเล่นเก่งๆครับ
ในเรื่องการซ้อมซ้อมหนักไหมครับถ้าเอาจริงๆหนักเลยใช่ไหมครับ
หนักนะครับหนักครับเราซ้อมเช้าซ้อมเย็นเช้าก็จะซ้อมประมาณ
อืม
สี่สิบห้านาทีแล้วก็เขาก็ไปเรียนหนังสือ
ครับผม
สองโมงเขาจะเลิกก่อนเขาอยู่ห้องเดียวกันนะครับเขาจะกลับมาฝึกเตรียมตัวพักชั่วโมงหนึ่งพอสามโมงครึ่งสี่โมงเขาจะลงมาซ้อม
ครับผม
อาจารย์เคยลองศึกษาดูไหมครับว่าวิธีการฝึกของสโมสรฟุตบอลต่างประเทศกับ
ครับผม
เด็กเยาวชนรุ่นเขาเนี่ยครับกับวิธีการฝึกของเราเหมือนกันไหมครับ
ครับผม
ก็คล้ายๆกันในของที่เราเรียนโค้ชมานะฮะทั่วโลกเขาจะฝึกเด็กเนี่ยคล้ายๆกันหมด
ครับ
นะครับคือไม่ฝึกหนักแต่เราจะฝึกกับฟุตบอลเล่นกับฟุตบอลครอบครองบอลเลี้ยงบอลดึงบอลบังบอลถ่ายทอดให้เขาแล้วก็แสดงให้เขาดูด้วยแล้วก็สุดท้ายคือการเล่นเกมเราจะไม่หนักอ่าเราจะเราไม่หนักเหมือนเหมือนอาชีพเท่าไหร่เ
ครับ ฝึกทักษะเบสิกก่อน
ครับ
พราะเด็กนี่ต้อง มาละเอียดอ่อน เราไม่ใช่จับเด็กมาวิ่งอย่างเดียวคือให้เขาอยู่กับฟุตบอลสนุกกับฟุตบอล
อืม
ฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ดูสนุก จริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องความมันอะเอลนินโยโอ้เชยอะแหนมกระซวกเจ็ดโดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับพี่บูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอออย่างพี่บูเป็นแฟนทีมอะไรครับ
อ่าเป็นแฟนทีมแมนยูโอ้ตอนแรกจะบอกท่าเรือและอาย
แมนยู
ผมเห็นตามรายการตามคอลัมน์ที่พี่บาบูเขียนครับคือทำไมต้องวิจารณ์ฟุตบอลแรงขนาดนี้ครับ
ครับ คือเริ่มแรกเนี่ยนะฮะคือเราอ่านวิจารณ์ฟุตบอลเนี่ย
ครับผม
มันก็แบบวิจารณ์กันตามหลักผมเป็นคนอ่านหนังสือเลยเนี่ยอะไรที่อ่านไม่สนุกแล้วมันมันมันจะน่าเบื่อที่วิจารณ์เนี่ยเราส่วนใหญ่จะวิจารณ์ฟุตบอลนอกจริงๆแล้วฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเรื่องความมันน่ะ
ครับผม ครับผม
โอ้โหยิงเข้าไปตรงตะข่ายแล้วก็เปลี่ยนยิงเป็นกระซวก